สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราก็ได้อยู่ที่งานประเพณีบุญบั้งไฟของอำเภอกระนวนนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับเยาวชนที่มีส่วนร่วมในกับงานประเพณีบุญบั้งไฟนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเจนจิราปู่สูงเนินนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ
ค่ะ พี่ฟ้ามีความรู้สึกยังไงกับการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีนี้คะ
ก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีบุญบั้งไฟบ้านเรา เพราะว่าประเพณีนี้ก็จัดขึ้นทุกปี ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ถูกเลือกมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของขบวนนี้
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้ดิฉันได้อยู่กับนางนิพา สุวรรณสุจริตนายอำเภออำเภอกระนวนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เนื่องในประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ มีการร่วมมือกันของหน่วยงานหลายฝ่าย มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเยาวชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้คะ
ค่ะดิฉันนะคะนางนิพาสุวรรณสุจริตนะคะเป็นนายอำเภอกระนวนเมื่อวันที่ 11 มีนาคมนะคะวันนี้เป็นวันที่ 25 พฤษภาคมซึ่งเป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟพุทธศักราช 2556 ของอำเภอกระนวนซึ่งทางอีสานเราเรียกว่าประเพณี22คลอง14นะคะทำประเพณีบุญบั้งไฟขึ้นมาก็เพื่อขอฟ้าฝนจากเทวดานะคะให้ตกต้องตามฤดูกาลเด็กเยาวชนที่ได้มีส่วนร่วมในงานเด็กตามหมู่บ้านนะคะว่าเรามีวันนี้ 6 หมู่บ้านมี 12 ชุมชนมีเด็กมารำมาฟ้อนในตามขบวนต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีเด็กเยาวชนได้มาทำการแสดงเป็นนางไอ่ผาแดงนางไอ่อยู่บนเวทีนี้ด้วยค่ะก็ดีใจกับเด็กนะคะซึ่งแทนที่จะใช้เวลาที่ ว่างๆเอาไปติดยาเสพติดหรือไปเที่ยวเตร่ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามมารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของอีสานเรานะคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หนูก็อยากจะให้ท่านในอำเภอฝากอะไรเกี่ยวกับถึงเยาวชนที่เกี่ยวกับงานประเพณีบุญบั้งไฟการสืบสานนี้ด้วยค่ะ
ค่ะก็ฝากให้น้องๆหนูๆที่เป็นเยาวชนนะคะให้ยึดแบบประเพณีของเราแต่โบราณซึ่งเป็นประเพณีที่ดีงามนะคะซึ่งแต่เดิมมาเนี่ยประเพณีบุญบั้งไฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเพณีอย่างแท้จริงแต่ช่วงหลังเนี่ยประเพณีบุญบั้งไฟผู้ใหญ่หลายส่วนกลับไปคิดว่าเป็นประเพณีแห่งการเล่นการพนันนะคะก็อยากให้น้องๆหนูๆดูแบบอย่างในเฉพาะสิ่งที่เป็นประเพณีที่ดีงามเท่านั้นขอให้งดเว้นในเรื่องของการเล่นการพนันแล้วก็เอาเวลาที่ ว่างๆมาดูเรื่องการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วก็อยากจะให้น้องๆหนูๆเนี่ยตั้งใจเรียนอีกอย่างที่จะฝากไว้ก็คือในเรื่องของยาเสพติด ซึ่งอำเภอกระนวนเราเนี่ยเป็นอำเภอชายขอบนะคะ มีปัญหาเรื่องยาเสพติดค่อนข้างมากนะคะ ก็อยากให้น้องๆหนูๆได้ช่วยกันดูแลตัวเองนะคะ ดูแลครอบครัวแล้วก็ดูแลชุมชนด้วยกัน 3 อย่างจะทำให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้ห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ
ค่ะขอขอบคุณท่านนายอำเภอมากค่ะ ค่ะโรงเรียนค่ะสวัสดีค่ะ มารอดูนานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
ค่ะแล้วคิดว่าปีนี้จะมีอะไรแปลกใหม่กว่าปีที่ผ่านมาไหมคะ
มีอยู่ค่ะ มีหลายอย่าง
เช่นอะไรบ้างคะ
ฟ้อนรำแล้วก็การแสดงต่างๆ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ มารอดูกันนานยังคะ
เพิ่งมาแม่หนู
อ๋อค่ะคิดว่าปีนี้จะมีอะไรแปลกกว่าปีที่ผ่านมาไหมคะ
แต่อาจจะแปลกกว่าอยู่
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มารอดูนานกันมานอนดูนานยังคะ
สักพักแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ ดูปีนี้ปีแรกไหมคะ
ไม่ค่ะดูทุกปีค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วคิดว่าปีนี้จะมีอะไรแปลกใหม่กว่าปีที่ผ่านมาไหมคะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs>
อ๋อ ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มารอดูนานยังคะ
พี่มารอได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ
อ๋อคิดว่าปีนี้จะมีอะไรแปลกใหม่กว่าปีที่แล้วไหมคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขณะนี้ข้างหน้าหลังดิฉันนะคะเป็นการเดินขบวนของหมู่สองนะคะเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขามีอะไรกันบ้างค่ะ
เกตเบิ่งตัวใดสวยกว่าหมู่พุ่นน่ะเพิ่นควักเอา โอ้ในพานยกไม้ใส่แว่นตาดำมาถอดแว่นแล้วญาติไม่เห็นความรอ ห้ามติดสินบนนางมโนราเด้อ เอาความสามารถของเจ้าของเด้อในพานเด้อคุณอาดอกไม้แดงปานเงาะป่าบาดนี้หลายเรื่องบูรณาการใส่กันเด้อ เอาเลือกเอา เลือกเอา ติดพวงคักหลาย พวงพิเศษด้วยอ่ะ อันเดอค่ะ ดึงใส่ลงมาแม่ ใส่น้องมาได้ ได้ตกใจห้องใส่น้องมาได้บัดนี้ ซอยน้องซอยจะได้ซอยมาได้เดี๋ยวความตกใจ